ดีค่ะ สวัสดีจ้ะ มามา แซ่บแฮง แซ่บอีหลีอีหลอ เบิ่ง เบิ่งถาด เบิ่งถาด <laughs> ถาดประจำตำแหน่ง ถาดน้อยใส่บ่ได้ มันล้น <laughs> หิวแฮงพี่น้องจ๋า ตอนเพิ่นหิวเพิ่นบ่ย้านเพิ่นอ้วนเด้ บัดพอเพิ่นกินอิ่มแล้ว อู้ย บ่น่ากินหลายปานนี้เลย เพิ่นว่าเด้ <laughs> นี่แหละคือสาเหตุว่าทำไมมานั่งกินครัวตรงนี้นะพี่น้องจ๋า กินได้เต็มที่ ผักที่อยู่ในสวนนะคะ ผักในสวนล้วนๆ เลยจ้ะ แล้วก็รถไปปลูกแตง ปลูกแตงกับปลูกถั่ว กำลังงามเลยจ้ะ <laughs> ถาดบักเอฟเลยว่าซั่น <laughs> ถาดประจำตำแหน่ง <laughs> แซ่บแซ่บแซ่บพี่น้อง อันเวลากินกะ วางมารยาทไว้ซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ นาทีนี้มารยาทวางมันไว้ก่อน วางลงก่อน บ่ต้องกินให้มันเรียบร้อยหลายนะคะ <laughs> มันสิเป็นโรคเป็นภัย <laughs> กินแบบเรียบร้อยหลาย มันสิเป็นโรคเป็นภัย กินแบบอ้วนรั่วอ้วนรั่ว จวดจวดจวด บ่ค่อยเป็นหยังเด้อพี่น้องจ๋า บ่ต้องพิธีรีตองหลายนั่นแหม คนเฮาก็สิบ่ป่วยบ่เป็นหยังดอก ถ้าพิธีรีตองหลายๆ หน่อยเพราะว่าไปหาหมอ เพราะว่าเด้ เพิ่นพิธีรีตองหลาย แซ่บหลาย ถาดบักใหญ่ สิบอกว่าเบิดไปละครึ่งหนึ่งเด้อ เทิงกินเทิงเว้านะคะ <laughs> มาเด้อ มาเด้อจ้า ขอบคุณที่แวะทักแวะทายเด้อ แซ่บหลาย แซ่บหลายจ้า ตาก็บ่ค่อยดีเด้พี่น้องจ้า เรื่องของเรื่อง ตัดคลิป ตัดคลิปเมื่อวานเนี่ย ผัดบ่ได้เปิดไฟพี่น้องจ้า แล้วก็ทำคลิปมาเป็น 10 ปีเนาะ พอเวลาตัดคลิป คือจั่งสิแล้วอยู่บ่เซาน่ะนะ ก็ตัดอยู่บ่เซา บาดนี้พอตัดคลิปแล้วแล้ว โอ้ย ตาฟางเลยพี่น้องจ๋า อย่าหาเฮ็ดเด้อ อย่าเฮ็ดคือโลดเด้อพี่น้องเด้อ มันสิตาบอดก่อน หูตาฝ้าฟางจ้ะ <laughs> ภาษาไทยก็สะกดแล้วสะกดอีก <laughs> ขอบคุณเด้อจ้าเด้อ
เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีจ้า